สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้นักเรียนมาเจอกับคุณครูจอยเหมือนเดิมนะคะ ในวิชาสุขศึกษาค่ะ ในวันนี้เรายังอยู่ในบทเรียนที่ 1 เรื่องครอบครัวของเราอยู่นะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณครูจอยได้สอนนักเรียนไปแล้ว เรื่องสมาชิกในครอบครัวค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนกันอีกทีนะคะ ว่าสมาชิกในครอบครัวคืออะไรนะคะ สมาชิกในครอบครัวคือคนที่อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันนะคะ แต่ละบ้านอาจมีสมาชิกที่แตกต่างกันไป เช่น พ่อ แม่ ลูก หรือบางบ้านนะคะ ก็จะมีพ่อกับลูก ปู่ย่ากับหลานนะคะ ผู้ปกครองกับเด็ก บางครอบครัวอาจจะมีญาติอาศัยอยู่ด้วยนะคะ หรือบางบ้านก็จะมีผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องทางสายเลือดอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันค่ะ ส่วนในวันนี้นะคะ คุณครูจอยจะมาสอนเด็กๆ ในหัวข้อความรักความผูกพันของสมาชิกในครอบครัวค่ะ จะอยู่ในหนังสือสุขศึกษาหน้าที่ 32 นะคะ ให้นักเรียนเปิดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ครอบครัวของเราอาจจะมีสมาชิกหลายคน ซึ่งเกี่ยวข้องเป็นญาติกัน หรือไม่เกี่ยวข้องเป็นญาติกันก็ได้ การที่ทุกคนในครอบครัวสามารถอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เพราะทุกคนนะคะ มีความรักและความผูกพันกันในครอบครัว ทุกคนในครอบครัวสามารถแสดงความรักต่อกันด้วยการบอกรักกัน หรือโอบกอดกัน หรือว่าจับมือให้กำลังใจกันก็ได้ค่ะ ถ้าเราทุกคนมีความรักต่อกัน จะทำให้ครอบครัวของเรามีความสุข วันนี้นะคะ คุณครูจอยมีคลิปวิดีโอเพิ่มเติม มาให้นักเรียนดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ความรักความผูกพันของสมาชิกในครอบครัว ครอบครัวจะทำให้สมาชิกทุกคนมีความสุข ควรมีลักษณะดังนี้ค่ะ 1. สมาชิกในครอบครัวมีความเกี่ยวข้องกัน เช่น เป็นพ่อ แม่ ลูก หรือเป็นญาติกันค่ะ 2. สมาชิกในครอบครัวมีความรักใคร่สามัคคี ไม่ทะเลาะกันค่ะ 3. สมาชิกในครอบครัวได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน เช่น รับประทานอาหาร ทำความสะอาดบ้าน ปลูกต้นไม้ร่วมกันนะคะ การรับประทานอาหารร่วมกัน สร้างความอบอุ่นในครอบครัวเช่นกันค่ะ 4. สมาชิกในครอบครัวให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเรื่องต่างๆค่ะ เช่น พ่อแม่ดูแลลูก ลูกช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน พี่สอนน้องอ่านหนังสือ ทำให้เกิดความรักและสามัคคีในครอบครัวค่ะ การช่วยกันทำความสะอาดบ้าน ทำให้เกิดความสามัคคีกันค่ะ 5. สมาชิกในครอบครัวเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมตามความเหมาะสม เช่น ไปทำบุญตักบาตรที่วัด ในวันสำคัญทางศาสนา ช่วยทำความสะอาดชุมชน 6. พ่อแม่ผู้ปกครองหรือปู่ย่า ตายาย อบรมสั่งสอนลูกหลานให้เป็นคนดีค่ะ 7. พ่อแม่ผู้ปกครองควรเอาใจใส่ด้านการศึกษาของลูก เช่น สอนการบ้าน อ่านหนังสือด้วยกัน พ่อแม่ผู้ปกครองควรเอาใจใส่ด้านการศึกษาของลูกค่ะ ผู้ปกครอง หมายถึง ผู้ให้การอุปการะ เลี้ยงดูอบรมสั่งสอน และพัฒนาเด็กที่อยู่ในความปกครองดูแลของตน ปกป้องคุ้มครองให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งร่างกายและจิตใจ ผู้ปกครองอาจเป็นพ่อแม่ ญาติคนใดคนหนึ่ง หรือผู้อื่นที่มีสิทธิ์ดูแลเราค่ะ ครอบครัวจะมีความสุข เพราะสมาชิกทุกคนในครอบครัวรักใคร่สามัคคีกันค่ะ
ในวันนี้นักเรียนเรียนจบบทที่ 1 เรื่องครอบครัวของเราแล้วนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนไม่เข้าใจ ให้นักเรียนทบทวนในหนังสือหน้าที่ 30 ถึงหน้าที่ 32 นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ